สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ ค่ำวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายดิเรกอิงคนินันท์ประธานศาลฎีกาพร้อมผู้บริหารงานศาลยุติธรรมนำผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงบยสรุ่นที่สิบเจ็ดจำนวนเจ็ดสิบหกคนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานวุฒิบัตรเข็มวิทยาฐานะและรับพระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าการที่ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ารับการอบรมร่วมกันครั้งนี้ถือว่าสำคัญอย่างมากเพราะนอกจากจะทำให้แต่ละคนได้เพิ่มพูนความรู้ทั้งในตัวบทกฎหมายและการปฏิบัติบริหารงานแล้วยังเป็นโอกาสอันดีที่ทุกฝ่ายจะได้ทำความรู้จักคุ้นเคยกันเรียนรู้แนวทางปฏิบัติและพื้นฐานความคิดของหน่วยงานต่างๆที่สัมพันธ์เกี่ยวข้อง
แนวทางปฏิบัติ และพื้นฐานพระราชกรณียกิจ
ซึ่งจะทำให้การประสานงานร่วมมือกันมีเอกภาพและมีประสิทธิภาพ
แทนพระองค์ แก่ผู้สำเร็จการอบรม
จึงขอแสดงความชื่นชมและหวังว่าทุกคนจะนำความรู้ความคิดที่ได้ไปปฏิบัติบริหารงานให้ประสานส่งเสริมกันโดยเต็มกำลังความรู้ความสามารถ
หลักสูตร ผู้บริหาร กระบวนการ ได้เข้าถึงการอบรม ผู้อันดีที่ทุกคน
และด้วยความสุจริตจริงใจ
ฝ่าย ทุก
เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมของไทยได้เป็นหลักที่ประชาชน
แนวทางปฏิบัติ และพื้นฐานบังคับแห่งกฎหมายบ้านเมือง
ผู้อยู่ใต้บังคับแห่งกฎหมายบ้านเมืองจะพึ่งพาอาศัยได้แท้จริง
และพึ่ง ทุกท่านที่สำเร็จการอบรม
วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพพลโทรวมศักดิ์ชัยโกมินทร์อดีตแม่ทัพภาคที่สามซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกด้วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมากสิริรวมอายุ แปดสิบหก ปีพลโทรวมศักดิ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นบุตรของนายอยู่และนางอ้อนชัยโกมินสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยทหารบกกรุงเทพมหานครเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสอง และได้ศึกษาต่ออีกหลายหลักสูตรทั้งการรบในป่าและการจู่โจมเคยไปสงครามที่ประเทศเกาหลีและได้ตำแหน่งสำคัญอาทิรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่จังหวัดพิษณุโลกผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่จังหวัดพิษณุโลกรองแม่ทัพภาคที่สามและแม่ทัพภาคที่สามก่อนเกษียณอายุราชการนอกจากนี้ยังได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมให้เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมสาขามนุษยศาสตร์ประวัติศาสตร์ด้านครอบครัวสมรสกับนางวิไลสุวารีมีบุตรธิดาห้าคนรับราชการเป็นทหารอากาศทหารบกทหารเรือตำรวจและพลเรือน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมปราซาแอทธินีรอยัลมอริเดียนทรงเปิดประชุมวิชาการเวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งภูมิภาคเอเชียโอเชียเนียครั้งที่สี่ซึ่งราชวิทยาลัยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งประเทศไทยสมาคมเวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมเวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งภูมิภาคเอเชียโอเชียเนียจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคมเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิชาการทางการแพทย์ประกอบด้วยการบรรยายหลักการอภิปรายกลุ่มและเวิร์กช็อปครอบคลุมเนื้อหาวิชาการด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูตั้งแต่พื้นฐานไปถึงข้อมูลเชิงลึกและวิชาการเฉพาะและแนวทางการรักษาแบบใหม่ๆเช่นการฟื้นฟูผู้ป่วยด้วยหุ่นยนต์ศิลปะบำบัดและดนตรีการรักษาโรคด้วยโบทูลินัมท็อกซินการปรับกายอุปกรณ์เพื่อดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาการเดินโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานทางวิชาการผลิตภัณฑ์ยาและอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ของบริษัทชั้นนำแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเป็นสาขาวิชาการแพทย์เฉพาะเน้นดูแลฟื้นฟูผู้ที่มีความผิดปกติทางระบบประสาทกระดูกและกล้ามเนื้อเพื่อให้ผู้ป่วยใช้ชีวิตได้อย่างปกติ เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ว่าที่ร้อยตรีกิติคันธมิตรกรมวังผู้ใหญ่สำนักพระราชวังนำคณะครูจากสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางมาเข้าร่วมฝึกอบรมโครงการศึกษาดูงานการพัฒนาเด็กและเยาวชนในโอกาสนี้วิทยากรและผู้จัดการอบรมโครงการร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ประกาศสำนักพระราชวังด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงร่วมพระราชพิธีพระศพสมเด็จพระราชินีฟาบิโอลาแห่งเบลเยียมซึ่งจะจัดขึ้นณมหาวิหารเซนต์ไมเคิลและเซนต์กูดูลากรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียมในวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้า สองสอง เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีและจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองสาม เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เยือนราชอาณาจักรเบลเยียมระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อทรงร่วมพระราชพิธีพระศพสมเด็จพระราชินีฟาบิโอลาแห่งเบลเยียม วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองสอง เสด็จพระราชดำเนินไปราชอาณาจักรเบลเยียมเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีพระศพสมเด็จพระราชินีฟาบิโอลาแห่งเบลเยียมณกรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียมในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อทรงศึกษาดนตรีกู่เจิงและทรงคัดเลือกนาฏศิลป์จีนสำหรับมาแสดงในงานสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ เจ็ด ณ ประเทศไทย จากนั้นจะเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นเป็นการส่วนพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี หกหนึ่งสี่ จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคมเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีและจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี หกเจ็ดเจ็ด ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปทรงฝึกซ้อมกู่เจิงเพื่อเตรียมความพร้อมในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่เจ็ด
การแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน เป็นการแสดงดนตรีที่มีความแตกต่างจากการแสดงดนตรีทั่วไปและมีจุดเด่นอยู่ที่พระปรีชาสามารถในการทรงกูเจิงของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชวงศ์ไทย สอดแทรกด้วยการแสดงศิลปวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศไทยจีนที่ล้วนเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของทั้งสองชาติมาแลกเปลี่ยนกันเพื่อเป็นสื่อถ่ายทอดลักษณะประจำชาติให้ประชาชนไทยจีนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเพิ่มความรักความผูกพันในระดับประชาชนของทั้งสองฝ่ายอันจะก่อให้เกิดความร่วมมือและการพัฒนาทุกด้านตามมา การแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่เจ็ด ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนี้นับเป็นอีกพระกรณียกิจหนึ่งที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงคาดหวังว่าจะได้รับความสำเร็จสูงสุดนอกเหนือจากการฝึกซ้อมกู่เจิงเทคนิคต่างๆในระดับสูงแล้ว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารียังทรงทุ่มเทและทรงเพียรพยายามเสด็จไปทรงศึกษากับอาจารย์ฉางจิ้งและทรงฝึกซ้อมด้วยพระองค์เองอย่างต่อเนื่องอีกทั้งยังทรงหมั่นฝึกซ้อมกับวงดุริยางค์ของสาธารณรัฐประชาชนจีนรวมถึงการประยุกต์การแสดงใหม่ด้วยทรงเห็นว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะสรรสร้างการแสดงดนตรีสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งนี้ให้ยิ่งใหญ่และสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปวัดมงคลธรรมกายารามตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระเกศมาลาและทรงยกฉัตรขึ้นเหนือพระประธานประจำอุโบสถพระบรมสารีริกธาตุนี้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชได้มอบให้พระครูภาวนานุวัตรชูวิทย์อัครวิโชเจ้าอาวาสวัดเพื่อบรรจุในพระเกศมาลาพระประธานประจำอุโบสถซึ่งเป็นพระพุทธรูปหยกและได้รับประทานนามจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสว่าพระพุทธศรีรัตนมงคลทันโมภาสซึ่งหมายถึงพระพุทธรูปอันเป็นเลิศแห่งรัตนะและสว่างไสวด้วยมงคลแห่งธรรม พร้อมกันนี้ทางวัดได้จัดสร้างเครื่องทรงด้วยทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สิบสี่จุดห้าหก กิโลกรัม และอัญมณีทับทิมบุษราคำเขียวส่อง รวม สองร้อยสิบเอ็ด กะรัต เพื่อใช้สำหรับเป็นเครื่องทรงในฤดูหนาวและฉัตร ภายในวัดมีวิหารที่ประดิษฐานพระเจ้าอินสาร สร้างด้วยหวายทั้งองค์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นที่ตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมของอำเภอแม่สาย สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงรายแห่งที่สาม ตลอดจนเป็นค่ายอบรมพุทธบุตร ค่ายบำบัดยาเสพติด และค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมด้วย โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรซึ่งเป็นชนเผ่าต่างๆที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึง พร้อมประทานผ้าห่มกันหนาวแก่ราษฎรผู้สูงอายุและผู้ยากจนที่ด้อยโอกาส ตลอดจนเครื่องใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน โดยราษฎรได้ร่วมกันถวายปัจจัยเพื่อโดยเสด็จพระกุศลในครั้งนี้ด้วย ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวัน มีคณะข้าราชการทหารและประชาชนนำจากกันดอกไม้และพวงมาลัยมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมลงนามถวายพระพร ขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิ ประธานที่ปรึกษามหาวิทยาลัยอัลอาชัน กรุงไคโรประเทศอียิปต์ พร้อมด้วยที่ปรึกษาทูตอียิปต์ประจำประเทศไทย ร่วมกับคณะผู้บริหารโรงเรียนมาลิสดินีพร้อมสวดดูอาขอพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้ากรมการอุตสาหกรรมทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ชมรมคนรักพ่อหลวงจังหวัดสมุทรปราการ อบต.บึงกระจับ กำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมพระภิกษุและสามเณร ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้ากรมเสมียนราพร้อมพระภิกษุที่อุปสมบทเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวัดนาคปรกเขตภาษีเจริญ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ